Sorry ass DJ.
มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ADMIN SUAY SODSAI ZUZAA ค่ะ EP นี้นะคะมิวนะคะก็อยู่ที่บรรยากาศแบบธรรมชาติมากอยู่ที่เข้าท่าราม2ค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำของผู้กองเบนซ์นะคะซึ่งร้านนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะคะแต่ก็แวะเวียนมาชิมกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ทดลอง test ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้นะคะมิวนะคะด้วยบรรยากาศแบบนี้ร้านน่ารักน่ารักชิลๆแบบนี้นะคะมิวจะมาแบ่งปันนะคะในส่วนของเรื่องตามหัวข้อเลยค่ะทุกคนตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นน้องแอดมินควรทราบถึงจุดนี้กันนะคะทุกคน
วันนี้นะคะตามหัวข้อเลยเพราะว่ามิวเนี่ยเห็นนะคะแอดมินหลายๆเพจหรือว่าน้องในทีมแอดมินของมิวเนี่ยบางครั้งนะคะเวลาที่ลูกค้าทักมาจำนวนเยอะมากๆแล้วเนี่ยคือบางทีเนี่ยหลุดบ้างอะไรบ้าง
มีอยู่แล้วนะคะ
มิวจะบอกกับลูกค้าทุกคนนะคะอยากบอกตรงนี้นะคะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะหลุดแต่มันก็ไม่ได้ธรรมดาเสมอไปถ้ามันหลุดบ่อยหรือว่าหลุดเยอะเกินนะคะตรงนี้นะคะต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะ <laughs> น้องแอดมินบางทีเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างแอดมินจนเกินไปบางทีแอดมินทำผิดก็มีบางทีแอดมินที่ดีที่เขาขยันหรือว่าตั้งใจจริงๆอ่ะก็มีแต่บางทีแอดมินบางคนที่ไม่ตั้งใจก็มีเยอะเหมือนกันพอสมควรนะคะ
ทีนี้นะคะมิวก็จะมาบอกความรู้สึกว่าเวลาที่เราเนี่ยหรือว่าแอดมินเนี่ยค่ะตอบไม่ตรงคำถามเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบางคนเขาไม่เข้าใจจริงๆบางทีเขาก็จะมีอารมณ์บ้างเล็กๆน้อยๆเหวี่ยงบ้างวีนบ้างลูกค้าบางคนนะคะก็คือน่ารักจริงๆอารมณ์แบบเข้าใจในตัวของมิวเองแล้วคือแอดมินเองเนี่ยคือเข้าใจลูกค้ามากๆว่าทำไมเขาพ่นอารมณ์นั้นออกมาเพราะฉะนั้นแล้วค่ะแอดมินหรือว่าน้องๆทุกคนนะคะเวลาทำงานที่เป็นหน้าที่ของเราอะค่ะต้องมีสติมีสมาธิต้องโฟกัสมากๆเลยเวลาเราทำงาน
อย่างมิวเนี่ยเวลามิวทำงานอะตอบ inbox flow ในการตอบเนี่ยคือแบบมันจะต้องตั้งใจแบบมากๆอะทุกคน
เวลาที่มิวเป็นแอดมินทักษะที่มิวใช้เยอะที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะแน่นอนค่ะว่าคือทักษะการอ่านและการตีความ
เราต้องอ่านคำถามของลูกค้าหรือว่าไล่ย้อนไปเลยไล่ย้อนประวัติการอ่านเลยว่ามีใครตอบมาแล้วแล้วคือความเข้าใจทั้งเขาและเราเป็นยังไงบ้างหรือว่าดำเนินการขั้นตอนถึงไหนแล้วบ้างนู่นนี่นั่น
เราก็ต้องมาตีความอีกในส่วนของช่วงเวลาของเราหรือว่าในส่วนของคนที่เขาลาไป
สมมติน้องบางคนลาไปเราก็ต้องมาทำหน้าที่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องปรับสมบูรณ์แล้วคือให้โฟกัสทำงานมันไปต่อให้ได้อย่าหยุดนะคะคุณเพราะฉะนั้นนะคะแอดมินเนี่ยต้องอ่านดีๆเลยต้องจำเป็นต้องอ่านมากๆเลยไม่ว่าด้านบนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขาหยุดงานหรือว่าเขาตอบไปแล้วบางทีเขาอาจจะตอบไม่เข้าใจบ้างหรือบางทีลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจบ้างหรือว่ามีการสื่อสารผิดทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้ทุกคนอยากให้น้องๆที่มารับช่วงต่อจากน้องอีกคนที่เขาลางานไปอะไรอย่างเงี้ยนะสมมตินะ ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วคือเหมือนกับว่าตั้งคำถามหรือว่าดำเนินการถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ
Follow up กันนะจ๊ะ ก็คนที่ลาไปก็อย่าลืมรายงานหรือ follow จริงๆนะจ๊ะ
ก็มิวว่าเคยเจอแบบน้องในทีมคือถามคำถามลูกค้าแบบซ้ำซ้ำซ้ำเป็นประโยคที่ก๊อปวางก๊อปวางเลย3รอบอะทุกคนถ้าแบบทุกคนได้รับคำตอบทั้งที่ลูกค้าก็ตอบแล้ว3รอบเลยนะแล้วยังถามเขาอีกคืออะไร อันนี้มันบ่งบอกว่าคุณแบบหลุดโฟกัสจริงๆ หรือว่าเร่งรีบเกินไปหรือไม่ได้ดูอะไรเกินไปอย่างเงี้ยคือนอกจากความไวแล้วที่แอดมินจะต้องมีแล้วค่ะ เราจะต้องมีสติด้วยแล้วก็ต้องมีความสมเหตุสมผลในการตอบ หรือว่ามีทักษะในการประเมินเบื้องต้นแล้วเนี่ยกูจะต้องทำยังไงต่อวะหรือประเมินยังไงต่อนะจ๊ะ
อยากให้เพิ่มตรงที่ว่าสติสมาธิและการอ่านนิดนึงคือแบบเลื่อนไปนิดนึงอะค่ะว่าด้านบนเนี่ยเขาคุยกันมาถึงขั้นตอนไหนแล้วแล้วมีคำถามไหนที่เราไม่ควรถามซ้ำบ้างแล้วลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับบริการที่คุณภาพมันเลยทำให้เขามีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วพอเขามีอารมณ์เขาก็จะรู้สึกต่อต้านตั้งแต่ก่อนที่จะซื้อผลิตภัณฑ์มันจึงทำให้เขารู้สึกไม่โอเคเพราะความรู้สึกไม่โอเคตรงนี้นะคะมันส่งผลให้เริ่มค่อยๆหายไปหายไปหายไปนะคะแน่นอนลูกค้าเขาก็จะมี feel นั้นแบบนั้นเหมือนกันถ้าน้องไม่บริการเขาเต็มที่เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นนะถ้าหนูไม่มั่นใจจริงๆว่าข้างบนเนี่ยเขาคุยอะไรกันมาแล้ว หรือว่าเราเลื่อนไปดูไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดที่เขาคุยกัน ให้หนูถามคำถามลูกค้าก็ได้
เพราะฉะนั้นคำถามแรกเวลาที่เราจะแบบต่อเนื่องจากคำถามของคนด้านบนหรือแอดมินคนก่อนนะคะให้น้องตั้งคำถามคำถามแรกคือให้ตั้งคำถามประโยคปลายปิดใช่หรือไม่ yes หรือ no แค่นั้นหลังจากนั้นน้องถึงตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามปลายเปิดเพราะฉะนั้นการตั้งคำถามมันเป็นอะไรที่สำคัญมากอย่าทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบไม่โอเคนะจ๊ะเพราะว่ามันจะทำให้เขาตีตัวออกห่างและมองแบรนด์ของเราไม่ดีไปเลยก็มีนะจ๊ะมีแน่นอนอยู่แล้วมีมากมาย
ตอบให้ตรงคำถามนะ ลูกค้าถาม A อยู่ไปตอบ B ไม่ใช่ และอย่าพยายามแบบโน้มแบบ ลากแม่น้ำทั้งห้ามาเพื่อขมวดมาเป็นเงี้ยมันนานไปบางทีลูกค้าก็ต้องแบบคำตอบ
คืออะไรอย่าให้ลูกค้าตั้งคำถามซ้ำเดิมๆบ่อยๆ 3-4 รอบเฮ้ยเขาไม่ได้คำตอบสักทีอ่ะอย่าให้เขาตั้งคำถามนานเกินไปสรุปนะการตอบคำถามไม่ตรงคำถามเนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่โอเคแล้วเขาก็จะแบบพ่นอารมณ์โมโหอะไรเงี้ยเหวี่ยงอะไรเงี้ยให้เราได้นะคะ
ข้อควรระวังของหลาย ๆ เพจก็คือส่วนใหญ่ยังใช้ระบบในการตอบลูกค้าอยู่ บางเพจมันดีตรงที่ว่าเป็นลูกค้าที่ไม่จะต้องแบบปฏิสัมพันธ์ที่เขาใช้ระบบดำเนินการได้เอง อันนี้โอเค แต่บางเพจหรือว่าบาง product ค่ะบางทีแล้วมันก็ต้องใช้มนุษย์ในการตอบบ้าง เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาทักมาแล้วเนี่ยคือเขาต้องการคุยกับมนุษย์ อย่างเช่นเวลาเรามีปัญหาเกิดขึ้นรถเสียกลางทางอะไรเงี้ยเราก็ต้องการโทรหา call center เพื่อคุยกับมนุษย์ กว่าจะไปถึง call center เราก็ต้องผ่านระบบเหมือนกันให้เรามองแบบนี้ในการตอบ inbox ก็คือเราควรมีตัวกรอง AI หรือว่าระบบเข้ามาช่วยคือขั้นตอนแรกก่อนหลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้มนุษย์นะคะเป็นคนให้บริการแก่เขา
ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินทุกคนนะจ๊ะ เรา strong กันมากๆจริงๆในช่วงที่ผ่านมา มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำหรืออยากให้มิวทำคลิปอะไรประเด็นไหนเพิ่มเติมบอกชี้แจงกันได้คุยกันได้พวกเรา friendly เราเข้าใจคุณเพราะเราก็เป็นแบบคุณเหมือนกันนะจ๊ะ
โอเค คลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยสำหรับ แอดมินหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับ EP นี้ขอบคุณนะคะ
Sorry ass DJ.
บ๊ายบาย